การแสดงเนี่ย นะครับแต่ผมเห็นนักแสดงก็เริ่มเริ่มทยอยมากันแล้วนะครับก็มีการซ้อมมาทุกเย็นเลย
เริ่มทยอยมานะคะ
ในตำนานกล่าวว่า มีกลุ่มนักรบผู้กล้าหนึ่งร้อยแปดชีวิตนะครับ นำโดย ธงนะฮะ ผู้ขจัด เป็นชุดมังกรดำและมังกรทองนะครับ ออกช่วยเหลือชาวบ้าน หรือยอดขุนพล ประชาชน และนี่คือ หนึ่งร้อยแปดคนด้วยกันนะครับ ประกอบด้วย สามสิบสองดาวสวรรค์ และวังทองบ้านเราครับ วิ่งไม่มีหยุดนะฮะคนนี้ แต่ละท่าแต่ละรูปแบบ แต่ละกระบวนยุทธ เมื่อหน่วยสอดแนมหรือมูนะครับ จะมาแจ้ง แม่ทัพที่เป็นหนวดแดงและหนวดดำเพื่อจัดกำลังพล และที่ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ
ต้องมีการแปลงแถวแปลงขบวนด้วย
อยากจะบอกว่าในการศาลเจ้าปีนี้นะคะ ก็คือนำโดยพี่ธีรพงศ์ทองคำเนี่ย
ครับผม
ก็เป็นพัฒนาเด็ก
ครับผม
เทศบาลนะคะ
นะฮะอายุไม่กี่ขวบเองนะครับเด็กน้อยของเรา
อ่าตรงนั้นนะคะ
อ่านะครับดูจังหวะการเคาะไม้นะครับ
การควงไม้ไม่ใช่ควงง่ายๆนะคะต้องใช้เวลานะคะ
การควงไม้ ครับผม เพราะว่าท่วงท่าเยอะด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมีการพักเท้ากันนิดนึง
ใช่แล้วค่ะ การแต่งกายก็มีวิวัฒนาการมีแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะคะ
ครับผม อ่าตอนนี้ต้นเข้าถ้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ของสำนักงานจังหวัดเทศมนตรีตำบลวังทอง ท่านคณะกรรมการศาลเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทับทิมและพุทธพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ไม่ไหวเลยเฮีย
มาถึงวันนี้ก็ สี่สิบสาม ปีพอดีที่พวกเราได้
ติกาแก้วบริสุทธิ์ครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะแล้วก็ท่านนายอำเภอวังทองที่แสนน่ารักและใจดีของ
ครับผม อ่าครับ
ทางอำเภอวังทองนะคะคุณสมกิ่งกาชาดอำเภอด้วยนะคะ
ครับผม นะครับแล้วผู้กำกับสภ.วังทองของเรานะครับผม
ค่ะแล้วก็ประธานหอการค้าจังหวัด
นะครับตอนนี้พิธีกร อ่า อ่าทำยังไงกันครับตอนนี้ครับจังหวะนี้อ่า
ทำยังไงอ่ะกินก่อนกินก่อนให้กินก่อนอ่า นี่อาจารย์ต้นอยู่ไหนมาช่วยพิธีกรหน่อยแล้ว
ครับผม
ชอบอะเราชอบ
อ่า